อย่าเลยมึงหน้าเราแก
ให้พี่มองให้หน่อย
ไอแนนเรียกดิ เรียกนิวเยียดิ ไอหยกมึงเรียกเวีย
ลุกมาหมอปวด
ลูกกูทะลุพันแล้วเพื่อน
นิวยาวถุงบังหน้า
กูเห็นแล้ว สามสิบช็อตไหมพี่
ให้หน่อยได้ไหม
สามสิบสองไปประมาณสี่สี่โลลอลาละ
ทางนี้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  อ๋อ
เอ้ย
โอ้ยให้พี่โบทพักให้โบทพักเถอะ
ประมาณฮอลลีวูดเลย
เอ้ยปวดแขนอะ ดีนะกูทัน อีกูเป็นช็อตกูเป็นช็อตแล้ว
ชิบหาย
เนี่ย
ไอไอ เอ้ยมึงกูว่าปล่อยเขาไปแล้วล่ะได้แล้วล่ะ
เอ้ยหนูว่าเขา
เขาเขาพากลับบ้านแล้วแหละ
นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
มันแน่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
โยกไป ไปพี่หมี
พี่โบทพักเถอะ
ยายยาย
โบจุคอ
อัดอัดคลิปละอัดคลิปละ
กูอัดตั้งนานแล้วเจ๊
เหมือนกันกูหายหลายรอบแล้วเพื่อน
ดีนะกูไม่ไม่มีคนโทรมา
โยกไปเถอะ เออสามรอบแล้ว
พ่อโทรตามแล้วมั้ย
เฮ้ย
มันไม่มันไม่หายไม่หายหายปะ
เรียกป้าไอ้ดู
มันไม่ใช่ของแกไหม
<laughs>
มึงอันนั้นน่ะหายไปแล้วอ่ะ
หายใช่ปะ
หกนาทีกู
เหมือนกันกูหายมึงหายกูหาย
นิวครับ
พี่นิว
นิว
พี่นิว
นะ
สภาพอากาศเราจะได้ใช้แล้ว ไปไหนไม่รู้
อยู่ในกล้อง
เออ
โบ๊ทเขาไม่ไหว
อีนิว พอแล้วเนาะ
ไม่หมิวมองแล้ว
สบายแล้วมึง